ถ้าอยากลดไตรกลีเซอไรด์ให้ได้ผลนะคะ จะต้องเลี่ยง แปด สิ่งนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งเนาะเลี่ยงข้าเลี่ยงข้าวแป้งน้ำตาลที่ขัดสีนะคะ ข้าวเหนียวน้ำตาลขนมหวานต่างๆ รวมถึงผลไม้แช่อิ่มผลไม้เชื่อมนะคะ สองค่ะ เลี่ยงของทอดทุกชนิดนะคะ เช่นเฟรนช์ฟรายไก่ทอดกล้วยทอดเป็นต้น สามค่ะ เลี่ยงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงนะคะ เครื่องดื่มหวานมันทุกชนิดนะ เช่นนมเปรี้ยวน้ำปั่นน้ำหวาน น้ำอัดลมนะคะ ชานมโกโก้เย็นกาแฟเย็นต่างๆ เครื่องดื่มที่ดีที่สุดค่ะ คือน้ำเปล่านะคะ เลี่ยงที่สี่ค่ะ คือจะต้องเลี่ยงเค้กเบเกอรี่แครกเกอร์คุกกี้โดนัทนะคะ อาหารเหล่านี้มีส่วนประกอบของไขมันทราน เมื่อทานไขมันทรานเข้าไปแล้วจะทำให้ระดับไตรกลีเซอไรด์ของคุณเพิ่มสูงขึ้นได้ รวมถึงลดลงได้ยากด้วยนะคะ และไขมันทรานค่ะ เมื่อทานไปแล้วเนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะ ได้มากกว่าไขมันอิ่มตัวถึง สิบ เท่าเลยนะคะ ห้า ค่ะ เลี่ยงที่ห้านะคะ คือจะต้องเลี่ยงไขมันอิ่มตัว ไขมันอิ่มตัวนะคะ มาได้จากทั้งสัตว์และทั้งพืชเลยนะคะ จากสัตว์ก็คือมาจากมันสัตว์ หนังสัตว์ เนื้อสัตว์ติดมันต่างๆนะคะ ถ้ามาจากพืชนะ ก็ส่วนใหญ่แล้วพืชที่มีไขมันอิ่มตัวสูงนะคะ ก็จะเช่นได้แก่ในกะทิเนาะ ในเนื้อมะพร้าว ในน้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าวเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ เลี่ยงที่หกเนาะ เราจะต้องเลี่ยงอาหารแปรรูป เนื้อสัตว์แปรรูปนะคะ เลี่ยงที่เจ็ดค่ะ ก็คือได้แก่พวกซอสเครื่องจิ้มต่างๆนะคะ เหล่านี้มีน้ำตาลแล้วก็มีไขมันอยู่ในปริมาณพอสมควรเลย เราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่น้ำมันอะไรมาด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะ เพื่อ คุมระดับของไขมันไตรกลีเซอไรด์นะคะ ทานให้น้อยที่สุดนะคะ เรียกว่าทานให้ได้รสก็พอนะ ไม่ตักแบบเยอะๆเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ งดเลี่ยงที่แปดนะคะ ก็คืองดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ ถ้าทำตาม แปด ข้อนี้แล้วนะคะ ระดับของไขมันไตรกลีเซอไรด์ของคุณค่ะ จะ ลดลงนะคะ และกลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติได้ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆนะคะ ในการดูแลสุขภาพนะคะ เป็นข้อมูลที่ผ่านการรวบรวมค้นคว้าและเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้